โอเคผมกำลังฝึกเล่นอยู่นั่นเองนะก็ไม่ต้องห่วงว่าจะเล่นโง่เท่าไหร่ โง่จัดเลยอะ เล่นโง่แบบ เข้าโอ้ยมาว่ะ ที่เดี๋ยวคนจัดมา4ตัวฮะช่วงนี้เป็นบอสบอย โอเคผมกำลังฝึกเล่นอยู่นั่นเองเสียงโอเค เอาการ์ดพวกที่มานาเยอะไปก่อนเลยไป ชี้อ่ะ <laughs> ก็ยังดียังดี ได้เอลิสมาปั่น เริ่มผมก่อนเนาะตัวนี้ลงแล้วกัน <coughs> มันอาจจะแบบแย่ๆหน่อยแต่ก็ ใช้ได้แหละตัวนี้ผมว่ามันต้องมาแน่นอน รอฝั่งนู้น มาจิโป้ยมาวะ ยากแล้ว โว้ อ่าฮะ โอเคผมมีตัวนี้อยู่นี่ชอบตัวนี้มากเลย The Undying เนี่ยโคตรเฟี้ยว เวลาแป๊บ เปิดจอไปมาเล่นนะ ตาเราก็ ตัวนี้มันดึงเราได้กำจัด โชว์ เปิดตอนนี้ผมกำลังเซตอะไรนิดหน่อยอ่ะ หายไปหนึ่งตัว <coughs> ก็เริ่มคิดหนักแบบเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยอะไรหายไปครับเนี่ย นี่ก็พูดมั่วอย่างนั้นแหละ มันไม่ตีผมเลยเหรออะไรวะ ลงตัวนี้ก่อน ชอบตัวนี้มากๆแต่ไอ้เชี่ยสองตัวกูแคนบล็อกหมดเลยลืมไปเชี่ย มานาหมด ไม่หมดหรอก ยังได้อีกครับโยม เรียกไอ้นี่แหละ เริ่มคิดหนัก อะไรหายไปครับเนี่ยเฮ้ยภาพได้อยู่ ฟาดฟันกับมันซะ นี่ก็พูดมั่วอย่างนั้นแหละ <coughs> โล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 เสียงโอเคไหมเสียงดังปะวะดังพอไหม เช็คเปบพอแหละนะ มันต้องพอแหละนะ โอเค12-18ผมกดสู้กับ player แต่ไม่ได้กดลงแรงนะฮะท่านผู้ชม เขาคิดอะไรอยู่อะ รอครับรอเฮ้ยคิดนั่นเกิน ไม่จะหมดเวลาแล้วหนุ่ม อะไรวะ Keep all the one SL What แคสอะไรกูขนาดนั้นวะ U2 to all unit อ่ะ กูแตกสิ แคสอะไรกูขนาดนั้นนะ ก็ได้ก็ได้ยอมยอม ยอมก็ได้ โอ้ย แตกหมดดีนะกูยังมีนี่อยู่ นอนนะ เรานอนนี่ไม่ช่วยผมได้ โอเคดาเลียสขึ้นมือแล้วแกอีลิสถือว่าโอเคหนึ่งหนึ่งเป้าไอ้น้อง บ้าบอนะพี่ผมยังแบบ ฝึกฝนอยู่เลิม เล่นมาค่อนเป็นไง ยังแบบศึกษาระบบอยู่ เอ้าเอาตัวเอ้า อ่าฮะอ่ะเออ เดี๋ยวฟัก ไม่ลงนะ พี่เดียบน้องเล่นเก่งไปไงพี่นนท์คือแบบ คนไปเล่นเก่งเกินก็ไม่อยากจะโชว์สักเท่าไหร่ ใช่เหรอวะ skill เลยวะเฮียไม่เคยเห็นแต่นี้ No Expand the top or cast spell แต่ใช้เวทเนี่ยต้องเอาเวทเข้าสู้ลูกเนี่ย บล็อกแม่ง โอ้ย จะทำอะไรเดี๋ยว เยสพี่นี่เซียนแล้ว เคยเล่นเกมการ์ดแต่ไม่เคยเล่นแบบเป็น L นะ ก็รู้สึกแปลกๆแล้วเล่นเกมการ์ดทุกทีมันภาษาไทยไม่ใช่เหรอพี่
I know what lurks in the shadows.
1 2 2 เฮ้ย บวกพลังอะไรเยอะแยะวะเหรอ เหมือนพี่แกจะว่างจัดจัด เทียบ บวกอะไรเยอะแยะ งงชิบเป่ง อีลิทก็คงจะแปลงร่างพอดีอะเนาะ
Sounds of prey excite them.
แปลงร่างสิหนู มันไม่แปลงร่างเหรอ
I'm actually here.
You Auto Spider อ๋อ ก็ยัดแม่งไว้
We could use.
เราเล่นแบบใส่มั่ว เข้าใจอะไรถามได้ ไม่เข้าใจระบบพวก fearsome อะไรสักอย่างมากกว่ามันรู้สึกแปลกๆอะไรคือ fearsome แบบตอนนี้ก็ยังนั่งงงอยู่นอกนั้นก็รู้หมดแล้ว <laughs> อะไรคือ fearsome วะกูนั่งอ่านก็แบบ กูง่วงจิตเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวต้องไป
I'm ready.
search หาข้อมูลเอาว่าไอตัวนู้นตัวนี้มันแบบ ไอตัว passive ที่ติดมาไอพวกนี้มันคืออะไร skill ที่ติดมา พี่แกคิดนานนะเนี่ย พี่แม่งแมทแบบ อ๋อมันต้องจบรอบนี่เองอะ
Stand strong!
stand ตัวอะ
Demacian steel protects me!
จับจอเจ
A noble end.
แตก
So young.
ก็ไม่ได้แปลงร่างอยู่ดีอะถ้ามันกันนี้ ผิดอะไรแค่ตีหมดเองอะ ผิดปฏิจัดจัด ทีเล่นเกมการ์ดมันทุกทีมันจะไม่มีให้เลือกไงว่าแบบตัวนี้ลงตัวนู้นลง ทุกทีเล่น buddy มันก็จะแบบ ก็ลงไว้งั้นแล้วก็เดี๋ยวมันตีกลับมา ก็เลยติดโลกนั้นอยู่เดี๋ยวค่อยแก้ขาล่ะ วินเตอร์ พี่รู้หมด คือตัวที่ตีน้อยกว่า3ออกไม่ได้อ๋อมันเป็นจังซี่นี่ดอ เดี๋ยวเปิดเพลงนี้แล้วแบบจะง่วงง่วง พี่รู้หมด เช็คเช่พี่แม่งระดับเซียนการ์ด เกมนี้แต่กูเล่นไม่เป็นไงโอ้โห ฉันนี่มันฉลาดจริงๆเลยนะ อ๋อก็คืองง อ๋อต้องใช้หลายเวลาให้มีประโยชน์ ใช้เวลาว่างคุยกับเพื่อนไปนู่นนี่นั่นไป อย่างมันเกิดขึ้นได้อะ เขาจากกูไปไหนกูแค่แบบไม่อยู่หน้าจอเกมแป๊บเดียว แต่ไม่ดีเขาจากกูไปแล้วฮะท่านผู้ชม เดี๋ยว fuck เล่นต่อยาวๆล่ะ มาดูกัน พี่แต่ผมแบบ เอารหัส Valorant มาเล่นเนี่ยแล้วแบบ ไม่อยู่ EU เพื่อนอยู่ NA สุดยอดเลย กูไม่เจอกันมาดีใช่ไหม ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคอยู่แล้วเป้าวะเป้าวะ ใช้คำว่าเป้าวะดีกว่า อืม
Lady Elise? Where?
ตึ๊ดตึ๊ด
No, no, no.
Everything's better with company.
Says you.
มึงกลับมาดู <laughs> อ่าฮะ
Down from the trees!
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นมาอ๋อไอ้เหี้ยตัวนี้ โอ้ ทำเป็นนี่ได้ ปะ
Get me out of here! My body!
โดนเข้าเฉิน ไลท์ delay กี่วิไม่แน่ใจนะ ไม่ได้เช็คแล้ว delay ด้วยก็ไลฟ์ไปงั้นๆอ่ะ ซึ่ง ลงคอมใหม่มันก็จะ delay จัดๆนะ <laughs> delay จัดอะจัดจริงบางทีไลฟ์ไม่น่า delay ได้แหละกูเนี่ย delay อ่านแชทใช้เอง <laughs> น่าจะเป็นคิดกรูเลยเนาะ เจ้าฆาตกรนะ แกมันฆาตกรนะ เช็คหลายๆอย่างพร้อมๆกันเปิดดิสเปิดเฟซเปิดนู่นเปิดนี่แม่งสุดยอดไปเลยเพลง ความคิดสุดแสนจะดื้อ ไม่ยอมหรอก อ้าวลืมเออว่ะมันเอาลง เล่นมากี่วันเองวะเนี่ยกู มันดึงได้ ก็ทำอะไรไม่ได้นะ อย่าเพิ่งขัดใจเด็กที่แบบเล่นมาประมาณ2 วันสิ <laughs> ให้เด็กได้แบบมีการศึกษาบ้าง <laughs> เล่นไปแล้วก็เหมือนขี้เกียจเล่นนะชีวิตอะ <laughs> ที่จริงก็เล่นค่าเวลานั่นแหละทุกทีจะไปเล่นเกมอื่นไปเล่นดบดนตอนนี้ไม่มีใครชวนก็เลย ไม่ได้เดะนี่ ไม่ได้แตะแบบไม่ได้แตะเป็นการไม่ได้แตะแบบไม่ได้แตะ คืออะไรวะ แต่มันคือการไม่ได้แตะแบบไม่ได้แตะแน่นอนอ่ะ กูลืม โอ้ไอ้เหี้ย นึกว่าเทิร์นตัวเอง นี่คือข้อเสียของคนที่แบบไม่มีสมาธินะฮะ เปิดเฟซเล่น YouTube เปิดนู่นเปิดนี่เปิดไลน์เปิดที่ <laughs> IG เหี้ยเปิดหลายๆอย่างให้มันแบบ ชีวิตเราจะได้แบบมีความบันเทิงในชีวิตครับท่านผู้ชม เปิดต่อ อ่าฮะอ่าฮะกูแล้วอ่าฮะ คอมมอนได้อะ ซัมมอนไว้ก่อนนะ ตวง เฮียกูอย่าเอาชื่อตูนไปใช้เถอะเรียกกูดวูไปดีแล้วชีวิตนี้ มันกลายเป็นข้อความสแปมเฉย ป่วยดีนาย ดีนายต่อ เอาเมื่อกี้จะเล่นมุกแล้วว่าดีนาย เนี่ยสมาธิแบบไม่จดจ่อยันมุกอ่ะคือแบบเสียใจมากๆโซเซตจัด ไม่ดีเกมนี้ก็ต้องใช้สมาธินะฮะ แต่เมื่อให้คนสติแตกเล่นมันก็จะเป็นแบบนี้ นั่นเงง <laughs> นั่นเงง เล่นไปแล้วก็เปิดอย่างอื่นต่อ ชีวิตหนอ อะไรหนอ เปิด คนในดิสนี้เขาทำอะไรกันวะเนี่ย ชีวิตกูดูว่างเนาะ <laughs> จ้า ลาก่อนจ้า พี่ไคเส้นจ้า จุดจีปะจ้าปะจ้อ จ้าจ้าเด อะไรวะ อะไรคือชาปะเดวะเฮีย
I walk your path alone.
อ๋อเซตเหรออ่ะกูลืมดูเด็กเขาเหรอ อ๋อฮะพอเขาตีอ่ะคือเธอเขาตีอ่ะ ถ้าเธอเขาตีเนี่ยเขาก็จะตีอ่ะใช่ไหมพอเขาตีใช่ไหม เขาตีก็ตีอ่ะเอ้เขาตีก็ตีสิ เขาแค่ตีปะวะ ตีแม่งกลับสิครับ ถ้าเธอเขาตีเขาก็คือตีใช่ไหมล่ะ ถ้าเขาไม่ตีเนี่ยเขาก็ไม่ตีอ่ะ คิดอะไร ยาก
Let's show our friends the door.
ชิเพี้ยแล้วเขาดึงกูแน่
We should be friends.
กูว่าแหละ เจ้าไงกูเนี่ย <laughs> เหมือนมีปัญหานี่ มีปัญหาอะไรกับอ้วป่ะนี่ ดึงยังเลย แล้วไอ้ตัวอัปเกรดแม่งอย่างส้นอ่ะ โอ้โห damage เดียว กูต้องหาอะไรมากำจัดมันนะไม่เอาไอ้นั่นมากำจัดเดี๋ยว ลืม มีไม่น่ากำจัดเซตแต่เนาะว่า รู้สึกไม่คุ้มค่าเลย เชื่อมันโดนอีก damage เดียวถ้าเกิดจบ ชีวิตกูจบ แล้วมันก็ต้องเอาลงมาบล็อกอย่างแน่นอน ซึ่งถ้ามันเอาลงมาบล็อกแล้วก็ คงจะเป็นเรานะฮะที่ชิบหาย เรียนวัน แต่ถ้าเราเอา3 3ตีแล้วเรา กัน จะเหลือ1เลย <laughs> ช่างมัน เรามั่วครับ เราใส่มั่วไว้ก่อน เราชีวิตเรา ติดมั่วไว้ก่อนฮะ โอเค ค้างกันเลย
Look how we have grown!
นั่นไง ชิบหายเลย When they survive damage summon a mighty polo อ๋อ ไอตัว โปโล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 โกโลโกโลโกโลโปโล เล่น LoR โดยที่ไม่เคยเล่น LOL โอ้ยชีวิตนี้แม่งบันเทิง ไม่เงยชีวิตแบบนี้แบบบันเทิง
Reporting in.
บันเทิงกว่านี้บ่มีอีกอย่างอีกแล้วจ้อมดับอะ อะไรวะเนี่ย เอาเนี่ยตัวนี้ลงไปตบมันแล้วกัน Attack โต เที่ยทำมันโหดจังอ่ะ แค่แบบ เจ็ดจัดจัด ตบทีกูก็ตัวแตกสีเทนซี่อีดอก โอ้โห อ๋อ อ๋อเริ่ม โอ้โหแล้วโปโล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 เกิดอีก เฮ้ยแล้วโอ้โห นี่กูกันตัวนี้ดีกว่าไหม หมูแดงคิดผิดแปลกๆ
It is easy, see?
โอ้แล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โหดับโด มันแบบ ทำไมโหดร้ายกันอย่างนี้ล่ะ ชื่อแบบ โอ้ค้าง
Come closer. I don't bite.
อยู่ดีๆหนูก็ค้างอ่ะ
First we fight.
โหดอะไรกูวะโอ้โหแล้วดึงลืมว่าดึงด้าน ดึงฮะ <laughs> ดึงอ่ะ ลืมไปเลยว่าดึงมีค่าอะไรเงี้ย สาม โอ้โหแตกพอดีเงี้ย <laughs> มืออะไรเลย กูก็เกลียดเกมนี้ที่แบบมันมีความไอตัวอีโมมันอะอย่างเหี้ย อ้าว ขึ้นมืองี้แหละ
I pull the string.
โอ้ยเหี้ยเลยตัวนี้ ตีแม่งก็ไม่ได้เวียน เรียนมันเดี๋ยวมันก็ถึง
Sacrifices.
What the fuck What the fuck
Behind Braum.
ตบมันเดี๋ยวมันก็เกิดไอ้ไมตี้โปโล
So young.
เล่นไม่เป็นแหละ แตกตาหน้าแตก มาไลฟ์แป๊บเดียวแล้วกันเดี๋ยวผม น่าจะไปดูการ์ตูนต่อโอ้โห แตกแตกชัวร์ แบบ
Who's my favorite? It is you.
แตกแบบแตกจริงแตกจัง
Yes.
นั่นก็คือแพ้จริงๆโอ้ ยักษ์ขนาดนี้
Have you met my shield?
กดแบบ ไอ้คลิก <laughs> คิด คลิกกดโอเคครับผมแตกอยู่นะ มีดไป ไม่ได้ปิด
By a thread.
โอเควันนี้ผมมาไลฟ์โชว์แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวผมไปดูการ์ตูนต่อเลย นะฮะ นี่การ์ตูนสำคัญกว่าชีวิตผมนะบ๊ายบายครับผม